มาปลูกผักไว้กินค่ะ ปลูกผักแล้วก็พรวนดินนะคะเพื่อนๆ เติมดินใส่ให้ผักชีลาวนะคะ แล้วก็ ใบหัวเสือแล้วก็ ตัดแต่งกิ่งใบโหระพานะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะปลูก ดอกแครเราจะไปปลูกหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ หอมเปรย์เราก็จะปลูกใส่กระถางนะคะ ต้นละ10 บาทนะคะ อันนี้คือมะเขือ ลูกยาวๆ มะเขือลาย มะเขือเปาะมะเขือเปาะลูกยาวๆค่ะ อันนี้คือผักแพรวนะคะเพื่อนๆ ส่วนนั่งข้างหลังก็คือข้าวหอมนะคะ ไม่ไปไหนเลยนะคะ นี่ ต้นนี้ก็ใบนางรักค่ะ ใบนางรักเราก็ปลูกไว้ต้นหน้าบ้านนะคะ เราเห็นว่าถูกดีต้นละ10 บาทเราก็ซื้อมาปลูก แล้วก็มี ผักกระแยง ผักกระแยง อันนี้ก็ต้นละ10 บาทนะคะ ใครรู้ว่าต้นอะไร ให้ทาย ให้ทายนะคะว่าต้นอะไรที่ถืออยู่
มันคงได้มาแล้วครับ มันคงมาเบื่อค่าน้ำมันมันก็ ค่าน้ำมัน
นี่ค่ะเรามาเติมดินให้ผักชีลาวของเราก่อนนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นกระถางที่เราปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ เดี๋ยวเราเติมดินใส่ผักชีลาวก่อนนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ ผักชีลาวของเรา ยิ่งตัดแต่งกิ่งยิ่งแต่แตกนะคะเพื่อนๆ ตัดยอดตัดกิ่ง หอมช่วยงามหรือจะช่วยยุ่งหอม ผักเราปลอดสารนะคะ ใส่น้ำอย่างเดียวนะคะ เติมน้ำอย่างเดียว รดน้ำอย่างเดียว เราจะซื้อดินมาผสมกับดินที่บ้านเรานะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้3 นาทีแล้ว